สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ ที่รายการ
แม่พาทำลูกพาชิมค่ะ
วันนี้จะพามาทำอะไรคะคุณแม่
เห็นปลากระป๋องไหมไอ้
โอเคทำไม
แม่ว่าจะแกงส้มปลากระป๋องค่ะ
ถามก่อนปลากระป๋องมีกี่นม
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
เอาปลากระป๋องละสามแม่ครัวใครรู้คำตอบบอกแล้วมีกี่นมนะคะ
ก็จะไม่หกนมเหรอ
อ่า
แต่สามกระป๋องก็หกสามสิบแปดก็สิบแปดนมเนาะ
อ่าโอเคโอเคมาเริ่มกันเลยนะทำอะไรก่อนอันดับแรก
อ้าวเดี๋ยวต่อไปก็จะให้
ตำเครื่องแกง
ไอตำเครื่องแกงนะคะ
อย่าหยุดก่อนนะ แกงมีอะไรบ้างคะคุณแม่
อ้าวใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยค่ะตะไคร้ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว
ตะไคร้ ตะไคร้กับกับอะไรเนี่ยอันเนี้ย
กระชายค่ะกระชายใส่สักนิดสักหน่อยพอได้กลิ่นหอม
กระชาย อ่าจะละเอียดละเอียดแล้วใส่อะไรอีก
ใส่พริกลงไป
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยชอบเผ็ดมากใส่ไปให้มากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ยิ่งกว่าแกงส้มใต้อีกค่ะ อ่าโขลกให้ละเอียดนะคะ
สมัยนี้นี่
ใส่หอมแดงเลยค่ะใส่หอมแดงเลย
ใส่ประมาณ
ใส่หมดเลยใช่โอ้ยห้าหกเจ็ดหัวค่ะใส่ไปเยอะๆมันจะได้หอม
ประมาณกี่หัวถ้าสมมติ
ก็เน้นหอมแดงค่ะพริกแกงส้มอ่ะ
กระเทียมใส่ไหมไม่ต้อง
กระเทียมไม่ต้องมันไม่ใช่แกงป่า
อืม ใส่หอมแดงแล้วก็ตำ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 
ตำให้ละเอียดนะลูกนะ
อืมใส่ ไปใส่อะไรคะเริ่มละเอียดแล้วค่ะ
ก็ใส่กะปิไปสักช้อนครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกหนึ่งครึ่ง
แม่ แม่ใส่เยอะจังเลย
อืมใส่เยอะๆอะแหละ มันถึงหอมเนาะ อันนี้กะปิ เอามาจากกระบินอุ้ยอร่อยค่ะกับกะปิกระบินเนี่ย
แล้วก็ตำ
กินไม่แรงแต่ว่าหอมอร่อยไม่เค็มมาก ญาติญาติให้มาค่ะของฝาก
ฝาก
<laughs> โอเคละเอียดดีแล้วดีมั่งไม่ดีมั่งก็พอแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปหนึ่งกระป๋องค่ะ เพื่อที่ว่าให้น้ำแกงมันข้นสักนิดนึงเนาะ ถ้าชอบข้นมากเราก็ใส่มากๆก็ได้แต่
ตำ
อันนี้แม่จะเอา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 ไว้ใส่เป็น
นี่นะคะใส่ลงไปทั้งกระป๋อง
ตัว ใส่ลงไปเลยหนึ่งกระป๋อง
เอาแบบละเอียดหรือแบบหยาบ
ละเอียดเลยละเอียดเลย
ละเอียด
ให้น้ำให้น้ำแกงเขาแบบไอ้นี่ ไม่ไม่ไม่ใสจนเกินไป ถ้าชอบมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ต้มน้ำไว้รอพริกแกงแล้วค่ะ ตอนเนี้ย
เอ๊ค่ะเรารอ
โอเคค่ะ
รอดูตอนต่อไปค่ะ แม่มีผักอะไรมั่งวันนี้แกงส้ม
ก็จะมีหัวไชเท้า มีดอกกระหล่ำกวางตุ้ง สายบัว อู้หลายอย่างหลายชนิดค่ะ มีดอกสโหนดอกแคด้วย แล้วก็มีผักกระเฉด โอ้โหแพงมาก
ถ้าอยากใส่ผักมากกว่านี้ได้ไหมแบบ
ได้ใส่ได้ทุกผักที่เราชอบเลย
อืม
เอา อ้าวน้ำเดือดแล้วค่ะ
อ้าวน้ำที่ต้มก็เดือดแล้ว
เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลย เห็นไหม พอเราใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปแล้วพริกแกงก็ได้ตั้งเยอะ โอเค
อ่า ใส่พริกแกง ใส่ให้หมดสิคะ
แม่ไม่ต้องกลัว เราจะเอาตักน้ำมาล้างครก ล้างครกความนัวมันอยู่ตรงครกกับสาก
ทีนี้ทำไงต่อรอเดือดใช่ไหมคะ
รอเดือด รอตุ๋นพริกแกงไปนานๆ เราต้องเคี่ยวพริกแกงนานๆ ขั้นกว่าขั้นตอนแกงส้มนี่มันคือค่อนข้างนานเหมือนกัน
อืม
ตรงตรงน้ำซุปเราต้องตุ๋น
โอเค
ตุ๋นให้มันเข้าเครื่องนานๆอ่ะ เขาเรียกว่าต้มนานๆ
อ่า
มันถึงจะอร่อย
แล้วรอดูตอนต่อไปค่ะ
อ่ารอไปเรื่อยๆ ตุ๋นจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ มันน้ำแกงเริ่มเดือดหน่อยๆแล้วค่ะ
อ่า เริ่มเดือดแล้วนะคะ
เราจะต้องใส่ไชเท้าไปก่อน เพราะว่าไชเท้านี่เขาค่อนข้างจะเปื่อยยากเนาะใส่ลงไปก่อนสักพัก พอให้ไชเท้าสุก เราค่อยมาใส่ผักอื่นๆ เพราะตัวนี้เขาจะค่อนข้างนานเนาะ ใส่หัวไชเท้าลงไปแล้ว แล้วก็
รอน้ำเดือด
รอ รอจนสุกค่ะ รอจนสุก
อ่า ค่ะ รอไปค่ะ รอ อ่า เรามาเปิดหม้อ ฝาหม้อดูเป็นยังไงมั่งคะ ผักเรา
เริ่มใสละ
เริ่ม เริ่ม เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว ทำอะไรคะต่อไป
เอา เอาฟองออกสักหน่อยค่ะ ฟองมันเนาะ ค่อยๆช้อนออก
อืม ค่ะ
มันจะได้ดูมีสีสันเห็นไหม โอ้โห พริกแกงตำเอง สีแดงไปไว
หอม หอมห่วยห่วย
<laughs> บอกแล้วกินได้อร่อยด้วย ไม่ได้คุยอย่างเดียว ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุง
ค่ะ
นานาชนิด ก็จะมีน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลโตนด ใส่ไปเลยสองก้อน
ตาลโตนด โอเค
แล้วก็น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
น้ำมะขามเปียกก็คือเราชอบเปรี้ยวมากเราก็ใส่มาก เปรี้ยวน้อยเราก็ใส่น้อย แล้วแต่เราชอบค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน
อืม
แล้วก็ใส่ปลากระป๋องที่เหลือนะคะ ลงไปอีกสองกระป๋อง
เพิ่มสีสันและอรรถรสในการกิน
คนไหนชอบ มากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้งบน้อยค่ะ งบน้อยใส่น้อย แต่อร่อยเวอร์
ดูนะคะ เราเราทำไปสู้กับอะไรคะแม่คะ
ฝนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูก
โอ้ยฝนนะคะ
อืมแล้วก็
สู้ฟ้าสู้ฝนค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำตาลทรายค่ะ
ใส่จักน้อย ชูรส ผงนัวค่ะ ผงนัว หม้อใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณสัก สองสาม
เอาให้หัวหล่อนไปเลยทีเดียว
แถมนิดนึง ใส่มากนัวมาก
ลืมรสลืมถือรสดีมา
อ่าใส่น้ำปลาลงไป ทีนี้เราก็ค่อยมาเติมทีหลังชิมก่อน
แม่แล้ว
ทีนี้ก็รอให้เดือดอีกสักทีค่ะ รอให้เดือดอีกแป๊บนึงแล้วก็ค่อยใส่ผักเอ่อที่มัน ง่ายๆลงไปค่ะ รออีกแป๊บนึงนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ผักพวกนี้ ฝนก็ตกทำพร้อมอืม
อ่าดูดูดูนะคะ ได้เข้ามาถ่ายในร่ม
อ่ายังจะมาแซวอีก
ดูสินะ ฝนตกอพยพ
อืมอุตส่าห์ไปสร้างบรรยากาศข้างนอกบ้านอย่างดีอุตส่าห์ว่าจะได้บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านอืม
พอดีครับมันเขาก็บรรยากาศพี่น้องฝนตก
โอเค
อืม
กินกับแกงสมมันฮ้อน
อืมแกงส้มฮ้อนๆ
อพยพเป็นเข้ามาแทบไม่ทัน
โอ้จะตาย
ถูกแห้งครับ
อ่าต่อไปใส่อะไรดีคะ ต่อไป
ต่อไปก็ใส่
ใส่ผัก
ผักที่มันนิ่มๆ พวกสายบัวใส่ตุ๊บๆลงไปเลยค่ะ อืม น้ำแกงส้มเราก็นัวแล้วค่ะ ตุ๋นมาเป็นเป็นเวลาน่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้วแหละเนาะไอเนาะ
หนีฝน
อืม เพราะว่าแกงส้มเราต้องตุ๋นไฟอ่อนๆ ให้พริกแกงมัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือมันต้องตุ๋นน่ะ ใช้คำว่าตุ๋นซะดีกว่า ตุ๋นพริกแกงอ่ะ คนอื่นเขาตุ๋นกระดูกหมูอันนี้ตุ๋นตุ๋นพริกแกง <laughs> อันนี้ก็ผักสุกได้ที่แล้วค่ะ
จิ้มเลยยัง
ก็เป็นอันเสร็จพิธ
อ่าเดี๋ยว
ี อันนี้เราปิดแก๊สแล้วเราก็ใส่คนๆเลยค่ะ
นะคะใส่ค่ะ
อ้าวเพราะผักมันจะเหนียวปิดแก๊สก่อน ใส่แล้วก็คนเลย ผักกระชูดผักกระเฉดค่ะ
อืม ตอนนี้ก็เสร็จหน้าที่แล้ว ต่อไปแล้วก็ลูกจะเป็นคนชิมนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ค่ะ เรามาลองแล้วคราวนี้เราได้ถึงเวลาชิมกันแล้วนะคะ พี่ก็เอออะไรนะแม่
แกงส้มปลากระป๋อง อือหือ
ก็ต้องกินคู่กับนี้ น้ำพริกกะปิ
เห็นไหมคะปลากระป๋องปลากระป๋องค่ะ
อ่ะแม่ชิมก่อนเลย
ไม่ได้โม้ค่ะปลากระป๋องจริงๆ เดี๋ยวชิมก่อนนะลูก
อืมอืม
อร่อย
ไหนขอชิม
สมคำเล่าลือ
ชิมอันนี้ก่อนเลย สายบัว
สายบัวรอเกอร์นะไอ
อืมก็จะรอ
แม่ก็ชอบใส่แกงแล้วก็มีผักกระเฉดด้วยหอมผักกระเฉด
อืม
สุดยอดไหมไอ้
อืมอืม
อ่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้โม้ เดี๋ยวจะหาว่าโม้
เดี๋ยวเขาว่าน้ำพริก แกงส้มต้องกินกับน้ำพริกกะปิเรามาลองชิมกัน ว่ามันจะเข้ากันไหม
ดูน้ำพริกกะปิ ดูพริกก่อนค่ะ
น้ำพริกกะปิก็อร่อย แกงส้มก็อร่อย
แกงส้มต้องเป็นนางเอกอีไอ้
ก็อร่อยทั้งคู่เลยเข้ากันดีดี
กินต้องกินคู่นี้อ่ะ
อืม
ไม่มีใครเขาทำกับข้าวแบบอย่างเดียวหรอก สมัยอยู่กับพ่อกับแม่ก็ต้องมีแกงถ้วยนึงน้ำพริกถ้วยนึง เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็มีผักต้มผักสดแล้วแต่ อร่อยเวอร์เนี่ย
อืม
นะแกงเลยกินเลย
ไปทำมาก็อร่อย หนีฝนอีกต่างหาก ยังไม่ทันจะหายเปียกเลย
อุตส่าห์จะกินข้าวนอกบ้านสักหน่อย <laughs> ให้ได้บรรยากาศข้าวนอกบ้านสักหน่อย โอ้อิ่ม
อืม
รีบกินเนาะ
กินไม่ไหวแต่ยังหมดก่อนลูก
อยากจะซดน้ำต่อด้วยใครก็ไม่รู้แกงส้มอร่อยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ อร่อยปลาล่ำปลาเหลือ กระเดียกระดอ
ใครก็ไม่รู้ยอตัวเอง
อีหลีอีหลอ คนลายฝีมือโคตรเจ๋งอ่ะ จะหาใช้ดอกสโหนไม่ได้ อืม อร่อยไอ้ซดน้ำให้หมดเลยนะ โคตรแซ่บ ขอซดอีกทีอ่ะ
อืม
เห็นไหมใส่พริกไปตะกี้นี่คิดว่าจะเผ็ดมากมายไก่กอง พอดี
ใบกระป๋องตัวโตๆค่ะ
เอาให้หมดตัวเลยนะอืม
คำสุดท้ายค่ะ เป่าก่อนกลัวร้อน
เป่าก่อนงาบใช่ไหมแม่ขอซดน้ำอีกสักคำ ยังอร่อยติดพันอยู่เลยอ่ะ มีแรงเลยเนาะ
ร้อน
โอ้โห
อืม
อิ่มยังอ่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเหอะแม่จุกแล้วแม่ไม่ไหวแล้วข้าวหมดจาน
ทำได้อิ่มด้วย
คนหลังกล้องกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกแล้วเหลือไว้ให้หน่อยนึงเนี่ยหน่อยนึงนิดนึงเออ
น่าจะพอกินอยู่น้ำพริกกะปิก็มี
อืม เหลือไว้อยู่
มันก็สมควรแก่เวลาของเราแล้วนะคะ
ไม่ใจร้อนหรอก ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไอบอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะคะที่ช่อง
แม่พาทำลูกพาชิมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย